โอเค น้องๆชื่ออะไรกันบ้างอะคะ
เนิร์ดค่ะ
ชื่ออันค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่อยากสอบถามว่าน้องๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพศทางเลือก LGBT คะ
หนูสำหรับหนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมันไม่สำคัญค่ะ แต่ว่าขอให้เป็นคนดีในสังคมที่แบบสังคมรับได้ก็พอ ให้เป็นตัวของตัวเองน่าจะดีกว่า
โอเค แล้วน้องอะคะ
เหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ละคนไม่มีทางเลือกเหมือนกันค่ะ แบบว่าอยากจะคบเพศไหนก็คบไม่มีแบบ ไม่มีแบบข้อจำกัดว่าต้องคบแค่เพศชายแค่คบแค่เพศหญิงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โทษนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
เรียกว่าน้ำขิงก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะน้องน้ำขิงคิดยังไงเกี่ยวกับความคิดเห็นของ LGBT หรือเพศทางเลือกที่ 3 คะ
ก็โอเคค่ะ ถ้าเขาไม่ได้แบบทำอะไรให้เราเสียหายก็โอเค แล้วถามว่าสนับสนุนไหมก็สนับสนุนค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีละค่ะ
ชื่อแอมมี่ค่ะ
น้องคิดยังไงกับเพศทางเลือกที่3ค่ะหรือว่า LGBT อะค่ะ
ก็แบบว่าก็รู้สึกว่ามันก็ปกติอะค่ะ คนเราก็สามารถรักกันได้ไม่ได้แบบเกี่ยวอะไรทางเพศอยู่แล้ว เพราะว่าเวลารักกันก็แบบรักกันด้วยใจหรือว่าอะไรแล้วส่วนตัวก็เป็นคนแบบ คบผู้หญิงอยู่แล้วด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สอบถามชื่อได้ไหมคะว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ลิลลี่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอสอบถามเกี่ยวกับว่าความคิดเห็นของพี่ค่ะเกี่ยวกับกลุ่ม LGBT อะค่ะ
LGBT เป็นส่วนตัวพี่มองว่าแบบเขาก็เท่าเทียมเขาก็เป็นคนเหมือนเราอะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะการที่เขาจะชอบหรือว่าเขาจะคบเพศเดียวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็ความรักอะการที่แบบคนจะคบใครสักคนอะมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาพเลยมันแค่แบบเป็นมุมมองความเป็นมนุษย์อะว่าแบบเอ้ยเราก็คนเขาก็คนอะมันก็ควรเท่าเทียมกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ขอบคุณ
ชื่อหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะพี่ส้มค่ะ
ค่ะพี่ส้มคิดเกี่ยวยังไงกับว่าLGBT คิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความเห็นว่าปกติค่ะ เป็นเหมือนเพศทั่วไป เขามีสิทธิ์ที่จะรัก มีสิทธิ์ที่จะคบค่ะ
ว่าพวกพี่ชื่ออะไรกันคะ
ชื่อแบงค์ครับ
พี่ชื่อรัตติค่ะ
ค่ะ หนูขอสัมภาษณ์นะคะ พี่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพศทางเลือกที่ 3 ของ LGBT คะ
ก็รู้สึกว่าในสังคมสมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ เพราะว่า มันมีหลากหลายไม่ใช่แค่มีแบบเพศหญิงเพศชายอย่างเดียวในสังคมสมัยนี้มันก็มีมากกว่าตุ๊ดกระเทยทอมดี้คือมันแบบ ทุกอย่างมันแบบควรจะเปิดกว้างได้แล้วครับ
แล้วพี่คิดเห็นยังไงต่อคะ
สำหรับพี่มันเป็นเรื่องปกติค่ะ คือก็ทุกคนเป็นมนุษย์อะค่ะ เป็นคนเหมือนกันนะคะ ไม่มี เพศไม่ได้จำกัดหน้าที่การงานนะคะสำหรับเรานะคะ ก็รู้สึกว่ามันเรื่องปกติมากๆ การที่มีคนมาจัดเราว่าเป็นแบบนี้แบบนี้มันไม่ใช่ ยุคสมัยใหม่แล้วค่ะทุกคนใช่เรื่องปกติ
ขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเกรซค่ะ
คิดพี่คะคิดจะเห็นยังไงกับ LGBT หรือว่าเพศทางเลือกคะ
รู้สึกว่าเฉยๆค่ะ ยังไงก็ได้เพราะว่ามันก็แล้วแต่บางคนนะคะ อย่างหนูก็เฉยๆเพราะว่าก็คบผู้หญิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าสังคมน่าจะเปิดเรื่องนี้ได้แหละเพราะว่ามันก็เรื่องส่วนบุคคลไม่เข้าใจว่าแบบคนแก่ๆจะอะไรกับเรื่องนี้นักหนา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อยานิสาค่ะ
ชื่ออะไรก็ได้ค่ะ
ไบร์ทค่ะ
ค่ะ ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับกลุ่ม LGBT ในมุมมองของคุณนะคะว่าเขาเป็นยังไงอะ
ก็เขาก็เป็นคนปกติเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ของเขาเขามีสิทธิ์ได้ใช้แบบชีวิตแตกต่างจากพวกเราได้ค่ะ เราควรให้ความเท่าเทียมกับเขาค่ะ
ว่าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อข้าวหอมค่ะ
ชื่อรวงข้าว
ค่ะพี่ขอถามหน่อยนะคะ หนูคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพศทางเลือกที่ 3 ของ LGBT คะ
หนูคิดว่ามันคือสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือกที่เป็นของเขาค่ะ
มันอยู่ที่ความชอบของตัวเขาเองอะค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฟิล์มค่ะ
ค่ะ พี่คิดยังไงเกี่ยวกับ LGBT แล้วก็เพศที่3คะ
เป็นเพศที่ไม่สามารถประมูลค่าได้เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมทางจิตใจที่เลือกไม่ได้มาตั้งแต่เกิดเรา ก็คือแบบมันเป็นความรู้สึกและจิตใจที่เรามีและการกระทำที่เราอยากสื่อ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็น
พักกาชาปองแป๊บนะเพื่อน
สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุย
ได้อะไรอ่ะ
อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้เหมือนวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จักไม่